มันไม่แรงมันเข้าง่าย
คืนนี้เขาโดนปลาอยู่แล้วนะครับ
โดนปลา เลยต้องออก
อืม นี่นะฮะเป็นปลาอยู่นะครับ โดดว่าเอาโดดว่าไม่โดด
ไม่โดดหรอกโดนปาก ไม่ค่อยโดดหรอก มุดไปเลย โอ้โห แต่ก็เข้าง่าย
อืม เนี่ยเรา
ตอนเข้ามาง่าย ตอนนี้ จะออกหรือเปล่า
เราตกปลาแซลมอนอยู่เนี่ยครับ มาโดนแล้วหนึ่งตัวค่ำคืนนี้ เล่นกันมาหลายชั่วโมงแล้วสองสามชั่วโมงนะฮะ ชุบโอ้โห สวยสวยสวย
ปากปาก
ออกแล้วครับออกอีกแล้วครับ อัดหนึ่งเดียว
อัดแรง
ระวังตะกั่วโขกหัวนะครับ
เรา เราเรา ไม่ใช่เขา
พวกเราเนี่ยแหละครับ ก็เห็นนั่นไง อาเชีย เดี๋ยว หลุดไปแล้วโอ้โหหลุดไปทั้งยวงเลย หลุดไปทั้งยวงเลย โอ้ยน่าเสียดายเลย
เล่นแรง เล่นแรงมาก
มัดสายไม่ดีฮะสายมันล้านะครับ
เบรกก็น่าจะเอามือกุมไว้ด้วย
หลุดไปเลยครับ หลุดไปต่อหน้าต่อตาจะเข้าสวิงแล้วครับ
ครับ
ไฟไม่เหนียว
ใช่ต้องค่อยๆเล่นสักพัก
อืม อัดเลยนะมันหลุดไปทั้งสายหน้าเลยเลย
หืมขาดแล้วแหละปลาไม่หลุดหรอก
โอ้
สายขาด
ติดตูดแล้วตัวเนี้ยโอ้โหโอ้โหปล่อยวิ่งไปเลย ปล่อยวิ่งไปเลย เล่นสนุกสนุก โอ้ยเบ็ดตัวเดียวติดตูดด้วยดิดูเลย
มันเลยลงที่ไหนเนี่ย
อ่าเดี๋ยวช่วยเยอะเดี๋ยวช่วยเยอะตุ้ย เดี๋ยวช่วยเยอะครับ
ติดด้วยเหรอ
ติดเลยดิ
เดี๋ยวมันจะหลุดเลยดิเชื่อเขาเยอะ
ไม่รู้แล้วอ่าพี่หลุดแล้ว
ไม่ได้ติดตัวปลา
ติดเลยสองคันเลยเฮ้ย ติดสองคันเลยวะเฮ้ย
ที่ที่ไม่โดนปลาปะ จะหลุดนะเกี่ยวของเขาหลุด
รู้มดูดอะไรติดอะไรมาไม่รู้ หมุนมาเรื่อยๆครับมันติดอะไรเหมือนโดนปลาเลยวะเฮ้ยเมื่อกี้น่ะ ตะกั่วขาด ตะกั่วปลาหาย
ใช่
จ้าหลุดแล้วครับเสียแล้วก็ไปเลย
มันมันอ่ะได้เล่นแล้ว
โอเคหลุดไปแล้วครับตัวนี้ ตุ้ยวัดออกจากหินยังโดนปลาอีกอะ เห็นวัดฟับฟับอยู่โอเคเอา เล่นมา จักรพลถือวิ่งหน่อย
เดี๋ยวจะเข้าตรงฟอร์มเมื่อไหร่บอกผม <laughs> ดูท่าแล้ว
โดนปากเนี่ย
เข้าตรงฟอร์มเมื่อไหร่ค่อยบอกผมทันเชื่อผมเถอะ
ปลาอยู่กลางน้ำอยู่เลยอยู่ไกลนะ ปั๊มปั๊ม
ต้อง ต้องถามหรอกแต่ละไม้พี่ตุ้ยตี
เหนื่อยดิ
ยกยกยกขั้นโถ
นะ เล่นไหม ตัวเมื่อกี้หลุดนะเอาตัวนี้เอา
เล่น แต่ในคอมไม่สนเลย
วัดเบ็ดออกจากหินโดนปลาเฉย
ตุ้ยเดินไหมครับ มันอยู่ไหนแล้วอ่ะ มีถ้าอยู่ไกลตะข่ายก็เดินไปเถอะผมว่าโอกาสได้เยอะกว่า
อยู่นู่นนะ
ไหน ไม่รู้เลยไม่รู้
เนี่ยเข้าแล้วเข้าแล้วใกล้แล้วเนี่ยเนี่ย เล่นมันตรงนี้แหละปลามาแล้ว
โดนตรงไหนวะไกลแล้วนี่พี่ตุ้ยเดินมา
อ๋อใกล้เนี่ยยืนอยู่นี่แหละ
ผมถืออย่างนี้นะอ่ะ ถือ ไม่เอาแบบต้นนะ อ่ะถือเป็นตาลปัตร
อืม ยืนข้างหลังเนี่ยตะกั่วจะได้โขกหัว
Prova och se om man är kittlig under armarna nu. Är du det?
เออ slut det.
Är det några abborre
เดินไหมว่าเดินไหมไปเข้าริมนี้แหละ เดินละ เดิน
เดินไปไหนหมุนเข้าหมุนเข้า
Försök få bort den från stenarna där. De andra ska ha.
När det är så jävla högt vatten.
มาแล้วมาแล้วเห็นไหม
หายไม่หายแล้วเหรอ
นู่น ตะกั่วยัง <laughs> ตะกั่วยังติดขยะอยู่เลยเดี๋ยวเดี๋ยว วัดออกจากขยะยัง ปลามากินเฉยเลย
โดนปากนี่หว่า
เต็มปาก
หินไม่ใช่ตุยระวังนั้น
ใจเย็นใจเย็น สวิงใจเย็น
ผมคิดว่าโดนตัว ให้มันเหนื่อยกัน
สวิงใจเย็น
ถ้าเดินไปข้างหลังผมอะอ้อมหลังก็ มองไม่เห็น
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ มันติดหินมันติดหิน
หินเยอะพี่ตุ้ยนะหินเยอะมากเลย
จูงมัน จูงมันจูงมันเข้ามาเนี่ยแถวๆนี้แหละอยู่เฉยๆได้สวิงอ่ะมันมาตรงนี้ไม่ได้หิน อ่ะมาแล้วมาแล้ว
ดีไหมเนี่ย นะแจ็คมันหิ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 นข้างหน้า
นั่นแหละอยู่เฉยๆสวิงอ่ะให้ตุ้ยจูงมันเข้ามา เอาเอาร้อยแล้วร้อยร้อยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดิอย่าตามดิอย่าตามอย่าตาม นี่นี่ ไม่ได้ไม่ได้เอาเอาเอาช้อนเลยช้อนเลย ช้อนหัวดิช้อนหัวช้อนหัว ช้อนหัวดิช้อนหัว
จับฝางเหอะพี่
ก็ช้อนหัวดิโถ
ฝาก็ยืนดูอ่ะ
โอ้ยติดจมูกมันนี่ว่า
เอาเข้าสวิง
ติดจะงอยปากเลยเออเข้าสวิงนะเออ โอ้ลำลำลำ
หินปุ๊บเสียเลย
เออ เออ จักรพลโดนปลาอีกแล้วครับโดนปากใช่ไหม
โดนปาก
นิ่มนิ่ม
นิ่มลึก
โดนปากนิ่มนิ่ม
สวยเหมือนทุกวันเลย
วิ่งเหมือนจะโดนตูดเลยเมื่อกี้น่ะ
อืมอืมปากมันตกใจสะบัดมันแรง
อ๋อ ตกใจแล้ว อุ๊ยเลยเหรอ อ๋อ
ไม่คิดแต่ว่า โอ้มันคอมมีส่วนแรกมั้ง
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีก๊อกสองเดี๋ยวใส่เกียร์สามเกียร์สี่ให้ดู นั่นน่ะนั่นน่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่ก็เล่นปลาอยู่นะครับจักรพลเล่นปลาอยู่นะครับ ไปข้างล่างเรา ไป ไปเล่นปลาเรา จักรพลโดนหัววันเลยครับตอนนี้เป็นเวลาสัก สามสองทุ่มครึ่งได้มั้ง
ยืมก้อนนี้ก็ได้แจ็คกี้
สามทุ่มนะฮะสามทุ่มยี่สิบห้าสามทุ่ม
โดด
ตัวไม่โตเท่าไหร่ตัวนี้ อียะ ยะ อ๋อ สวยครับสวยครับโอ้ คาสตา แม่หลุดไปง่ายๆอย่างนั้นนะ โอ้โห
อ่ะ
ดูตัวเบ็ดดิ
อ่ะ
โอ้ พีซ
ฮะ
พีซ
แมลงคืออะไรปะ
ป่าทำเอง
ปลาแมลงแบบไหนอะบานๆเหรอ
ไม่ ไม่บานนะ
เอาเหมือนกับตัวแล้ว
โอ้โหตัว
ถามทำไม
ตัวตัว ไม่น่าไม่น่าถามเสียน้ำลาย
โอ้โหใส่เก้าสิบมาโดนเลยใช่ไหม
ครับ
เราตักนะ
สี่ร้อยห้าสิบมันต้อง
ไม่อยากตักเวลาโดนตัว
เอา ป๋าดูแจ็คกี้มันทิ้งป๋า
โอ้
แจ็คกี้
คนเราอ่ะไม่มีน้ำใจเลยอ่ะโธ่
เออดูมันพูดป๋าดูพูดมาด้วยกันไหมเนี่ยป๋าทิ้งมันไว้นี่แหละ เอาขึ้นไหนป๋า
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
เอาทำไมมันม้วนง่ายขนาดนั้น
มันเข้ามาแล้วครับ
ป๋าปั๊มมันขนาดนั้นเลยเหรอมันจะหลุดนะป๋า อุ้ยแจ็คกี้สงสัยโดนป๋า โดดสองรอบ หมุนเข้าง่ายขนาด
มามามาเข้ามาเข้ามา
โดดอีก ตู
โย้ย
โดดอีก
อี วิ่งวิ่ง วิ่ง
แจ็คกี้เกาะขี้โพมา แจ็คกี้ไปบันทึกวิดีโอป่าไว้
เข้ามาเข้ามา
ไม่ถ่ายวิดีโอให้ป่ามั้ง
โอ้โหมุดมุด มุดอย่างเดียวเลย มามามา เข้ามามาเข้ามาเข้ามา ตะกัวลอยแล้วตะกัวลอยแล้ว
บัญชีเนี่ยเอามานี่นะ
เอีย วู้ฮู้ ทักทัก ขอบคุณครับขอบคุณครับไปเลยไปเลยไปเลยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ปากเต็มเต็ม
อุ้ยปากปากปากเต็มเต็มเลยแจ็คกี้ เอาอย่างนี้มา พูดดี
โอ้ยเฮ้ยไปไหนเล่า <laughs>
โอ้ตัวใหญ่ด้วย
เอาผลงานปีแรกครับของปีนี้
สิบ โอ้ปากแล้วถ้าถ้า
ออก
ต้องปาก
ออกดูดิ
ถ้าไม่ปากตัวนี้ผมว่าไม่อยู่หรอก ปาก
พิสูจน์ดูใช่ไหม
ปาก
ดูซิดูซิ
ไปก็ปาก โอ้โหเต็มเต็ม
เต็มเต็ม เต็มเต็มเต็มปากโอ้โหนี่กลืน
นี่
โอ้ย
ลงคอเลย
โอ้เต็มท้อง
ดู
โดนลิ้นเลยดูละ
โอ้แมลงอะไรฮะไหนดูดิ แมลง แต่ทำเองอ่ะโอ้ดำแดงเหรอ
ดูดิ ครับ
อือหือ
หุ้ยดำแดงทำงานเลย
โอเค
โอ้เต็มลิ้นโอ้
อ๋อ
เก็บสองเลยวันนี้ดูแล้ว
เดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วย
ปาก
ครับ
ตัวนี้ตัวหรือปาก
ตุปากครับ
อืมหมายังแมลงอ่ะ
หลุดแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ย
หลุดแล้วไหม
ยังอ่ะมันวิ่งตามอยู่เนี่ยเจ้า หลุดยัง
ไม่หลุดดิ
กดสปูนนะกดสปูนนี่กดสปูนกดสปูน
ไม่ไม่ซ่อมอ่ะนี่ Så jämnt.
กด spool ฟรีไว้โจโจ้
คีมอยู่นะ
อย่าตัด
อย่าเพิ่งตัดเลยอย่าเพิ่งตัด กด spool ฟรีไว้ก่อน
เออฟรีสปูนนะ จะได้ของ
Jag la in på nocka då.
ถ้าตัดนะตะกั่วมีโอกาสตะกั่วติดเยอะกว่าเดิม
ช่วยกันช่วยกันมาช่วย
Får dra samtidigt.
หมาน
ป๋าทำแมลงหมันวะล่ะ
หวานหวานหวาน
อ๋อ
โอ้ป๋าหวานละตัวเลยอ่ะ
ครับ หมาละตัว
ยอด มีอีกไหม
มีครับ
ให้อยู่ไหนล่ะของผมเนี่ย
ขอสักตัวหน่อย
Och båda samtidigt.
ไม่โดนปลาก็ไม่
Han fastnar med. กด spool
มาช่วยกันเยอะอะ
ปล่อยมันวิ่งรถ ผม เบรกหวานไว้ให้แล้ว ให้ผมเก็บสายบ้างดีอย่าไม่ให้ผมเก็บสายเลยหรือไง ถ้าครึ่งตัวของผมนะ แจ็คกี้คอยดูแมลงแจ็คกี้ต้องเป็นพยานนะ
Får ju skära den.
ของผมมันอยู่ใกล้ๆป่า
กลัวโจโจ้
มองไม่ออกว่าไหนอยู่ข้างบนข้างล่างอะตอนนี้
กลัวโจโจ้อยู่ข้างบนเนี่ย
ไม่ออกหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ใจเย็นโจโจ้ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยว
เข้ามาเข้ามา
ติดคอ
คอ
ท้อง
ใช่เหรอ
ท้องดิดิ้นอยู่นั่นน่ะ ตัดไหม
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกไม่ทำไมไม่
ใจเย็นโจโจ้มันมันยังดึงไม่ได้
เอ้าผมจะตัดตะกั่วออกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมตัดขั้วตะกั่วสายผมก็จะออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วมาแล้วมาแล้วใจเย็น
อ๋อ
อ๋อเยอะเยอะ เวนเตอร์เวนเตอร์
เอามา เอาคีบไหมผม
เวนเตอร์เวนเตอร์เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น คีมันคาคออยู่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว Ja, ja, tack så mycket. Uh, tack, tack.
โอ้โหคีบหน้าเว้ย
โอ้
ตรงนี้ไม่นับนะป่า
ไม่นับเหรอ
เป็นคู่เลย
โยทักทัก
ผมจะเอาตะกั่วผมทิ้งอยู่ทำไมป๋าเป็นคนแบบนี้เนี่ย
โอ้ โจโจ้เล่นอะไรไม่รู้นะ
มันจะติดของผมอยู่แล้วป๋า
เอาละ <laughs> ยุ่งเหยิงกว่าเดิมเอา
อยู่ไงผมตัดออกแล้ว ดึงสายตะกั่วออกก็ออกแล้วตัดมาลงมาแรงด้วย ไอ้ที่มันจะมาเปลี่ยนเก้าสิบเลย ป๋าทำมันยุ่ง
เดี๋ยว สวัสดเออ เอาแทนที่จะแกะให้ป่าดูดิน่ะดูดิคนเราอ่ะดูดิ แทนที่จะแกะตรงนี้ออกนะ
นิสัย นิสัยก็ดี
ดูดิโอ้โห
นิสัยอ่ะ
บรรยากาศสวยสุดๆครับที่ตกปลาแซลมอน
ผมบอกเสียงภาค
อือหือ นี่ก็เช้าแล้วนะฮะพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว พระอาทิตย์ขึ้นตอน ตีสาม นะฮะนี่ก็ตีสามครึ่งแล้ว วันนี้ผมก็ได้ปลาไปสองตัวหลุดไปตัวหนึ่ง เพื่อนๆทุกคนก็หลุด เดี๋ยวเรามาดูปลาขึ้นกันนะครับ มันจะมีขึ้นไหมข้างหน้านี่ ดูปลาขึ้นหน่อย เช้า ปลาจะขึ้นข้างหน้านี่แหละ จะมีไหม ยึบ ยึบโอ้ขึ้นแล้วตัวนึง แต่มันไม่กระโดดครับ โน่ขึ้นอีกแล้ว ขึ้นอยู่กลางน้ำหนึ่งครับ มันจะขึ้นไม่ขึ้นใกล้ๆ ฟับ สามครึ่งแล้ว ตกปลานี่ก็สนุกดีครับ ได้บรรยากาศ ได้ความมัน ได้อรรถรสอีกอย่างหนึ่ง สำหรับนักตกปลา แค่ได้ยืนถือคันก็มีความสุข และจะสุขมากๆที่เราได้เยื่อปลานะฮะ ไม่ขึ้นใกล้ๆให้เห็นเลย ซึบ โอ้ ปลาน้อยขึ้น เออ เวลาจะให้มันขึ้นอ่ะ มันไม่ขึ้นเนี่ย อยู่หน้ากล้องเนี่ย โอเคนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ผ่านไปอีกวันหนึ่ง กับพวกเรานักตกปลาแซลมอน ตกปลาต่างแดนฮะ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณน้าๆที่ติดตามรับชมนะครับ แบ่งปันบรรยากาศสำหรับเพื่อนๆนักตกปลาด้วยกัน สำหรับเช้านี้ก็สวัสดีครับผม